มาดูแพทเทิร์นชุดราตรีนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือรวมกันเป็นแพทเทิร์นนี้นะคะชุดนี้เลยนะคะ แพทเทิร์นก็จะประกอบด้วย ตัวกระโปรง ชิ้นนอกนะคะแล้วก็ตัวกระโปรงชิ้นซับในแล้วก็มี ชุด ชิ้นเสื้อทั้งหมดนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ส่วนของกระโปรงตรงนี้นะคะ ส่วนของกระโปรงก็จะเป็นผ่าหน้า ผ่าหน้าแหวกออกมาแล้วก็ด้านหลังเป็นหางปลานะ มี มี ต่อช่วงเอวเนี่ยโค้งลงนะโค้งลงมาที่หัวเหน่าแบบนี้นะคะ ตามนี้ ส่วนตัวเสื้อนะตัวเสื้อตัวเสื้อนี้ก็จะเป็นแหวก นะเป็น เป็นคอตั้ง เปิดไหล่เปิดไหล่ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งคอมานี่นะตรงนี้ไม่ได้เปลือยนะตรงนี้ก็คือ อ่าถ้าเกิดเปลือยเนี่ยมันจะแหวกออกมันจะไม่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวซีทรูเหมือนกัน ตัวเนี้ยตรงนี้ก็เขาเขาก็จะปักอ่าอันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะไปทำแม่หมองทำโครงนี้ให้นะคอห่างประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้ ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง จะไม่บอกว่าของของเราเหมือนเขาเป๊ะไม่ไม่ นะ ก็จะประมาณใกล้เคียงเนาะ <laughs> เพราะว่าเราทำยังไงก็ไม่เหมือนเขาหรอกนะนะไม่ไม่มองจะไม่โฆษณาว่าแม่หม่องทำเหมือนนะ อ่ะต่อไป อ่าเรามาดูชิ้นด้านหน้าด้านหน้าอันนี้นะ อ่ามันจะมีสาบเนาะมีสาบเผื่อพับเข้าไปด้านในเป็นสาบเผื่อออกมาอย่างนี้ตอนถ่ายรูปแม่หม่องลืมคลี่มันออกมานะมันจะมีสาบ ตรงนี้ สำหรับเอาชับซับใน <laughs> เอาซับในชิ้นเนี้ยมาเกาะ มาเกาะแล้วก็พับเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะนี่คือชิ้นหน้าอันนี้คือชิ้นหลังชิ้นหลังนะคะอันนี้ชิ้นชิ้นหลังด้านข้างอันนี้ชิ้นหลังด้านกลางหลังนะเอามาต่อกันนะคะก็จะกลายเป็นหางปลานะคะ ส่วนตัวซับในนะตัวซับในแม่หมองก็หักให้เรียบร้อยแล้วอ่ามันจะมีช่วงต่ออยู่ตรงนี้เพราะว่าสากนี้มันจะพับเข้าไปแล้วก็เอาซับในอันเนี้ยมาเกาะ ปึ๊บลงมา เกาะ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 อ่าพอรีดผลักออกมามันก็จะเท่ากัน เท่ากันกับกระโปรงอันนี้นะคะ แล้วแม่หมองก็ตัดชายไปให้แล้วด้วยอันนี้เผื่อพับอันนี้ไม่มีเผื่อพับเนาะเราเย็บขึ้นให้มันสั้นส่วนชิ้นหลังทำแค่ชิ้นเดียวไม่ได้ทำแยกสองชิ้นแบบนี้ทำชิ้นเดียวหุบความบานเข้าให้แล้วจะได้ไม่เปลืองซับในจะได้ไม่เสียเวลาเย็บด้วย แล้วก็ นี้นะคะ ก็จะเย็บเกล็ดเป็นแบบยาวๆมาแบบนี้เย็บเย็บเกล็ดอืมแล้วก็ตัดส่วนที่ ที่ที่มันใหญ่อะตรงเนี้ยตรงที่มันอ้วนๆเนี่ยทิ้งไปตรงที่มันอ้วนๆทิ้งไปแล้วก็โพรงอ่าโพรงให้สวยงามให้ตะเข็บมันเล็กๆนะเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้แก้แล้วแหละ นะคะต่อไป ต่อไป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  มาดูชิ้นเสื้อชิ้นเสื้อได้แบบนี้อ่า ชิ้นเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะ มาดูชิ้นหลังก่อนนี่คือชิ้นหลังนี่ปิดเกล็ดให้แล้วนะคะ อ่าชิ้นหลังก็จะมี ตรงเนี้ยจะเป็นผ้าหนาส่วนนี้เราตัดผ้าผ้าโปร่งนะตัดผ้าโปร่งทั้งหมดแล้วก็เอาผ้าหนาเนี่ยเรามาเย็บกดนะพับพับเข้าไปแล้วก็มาเย็บกดกึ๊บเข้าไปตรงนี้นะ อ่าเย็บกดเข้าไปก็จะกลายเป็นโปร่งหนาโปร่งแบบนี้นะคะชิ้นหน้าก็ทำเหมือนกันต่ออันนี้ต่อชิ้นกลางหน้ากับชิ้น เสื้อด้านข้างก่อนตัวนี้จะเป็นสันทบเนาะมันจะแบะออกมาแบบนี้เนาะจะเป็นสันทบนะคะ ตัวนี้ตัดสองชิ้นนะคะตัวนี้เอาเอามาแปะกับชิ้นนี้อ่าส่วนบนนี้นะคะเป็นแปะเหมือนกันกับด้านหลัง อันนี้นะคะ แต่อันนี้เราจะตัดสองชิ้นนะคะถ้าเราตัดชิ้นเดียวเนี่ยมันจะหักมุมแบบนี้มันมันจะพับยากมันจะรีดพับไม่ได้เนาะให้เราอ่าต่อนะต่อต่อกึบเข้าไป ต่อต่อ อ่าเขาเรียกว่าเวลาต่ออย่าให้มัน เย็บสุดสุดสุดไปแบบนี้ไม่ได้ให้เย็บพอดีเส้นนะขยายอ่ะ ขยายเนี่ยให้เย็บแค่เส้น กึบ ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับไปอ่าเมื่อได้สองชิ้นต่อกันไปแล้วนะเราก็รีดพับเนาะหรือเราจะรีดพับก่อนแล้วเราค่อยมาต่อนะมันก็จะง่ายเหมือนกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาอันนี้เราต่อกันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสันทบแล้วเนาะออกไปสองข้างแล้วก็เอามาเย็บกดจื๊บจื๊บจื๊บแบบนี้นะ ตามนั้น ส่วน ปกนะ ปก ปกก็จะคืออันนี้แม่หมองลืมทำ mark ให้อะปกอันนี้มันจะกลับข้างกันกับ pattern เนาะแต่ว่าเราตัดสองชิ้นยังไงมันก็เนาะเราตัดออกมาสองชิ้นแล้วก็แบะออกมาด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านเดียวกันนะ ด้านหลังเนี่ยให้ลูกค้า อ่าเดี๋ยวต่อไปแม่หมองเช็คให้เรียบร้อยกว่านี้อันนี้อันนี้ไม่เรียบร้อยแม่หมองขอยอมรับผิดนะ ไม่ได้ mark จุดนี้ให้ไม่ได้ mark จุดที่จะเข้ากับคอให้นะลูกค้าได้ pattern ไปนะให้ให้ mark ก่อนให้เอา pattern เนี้ยมา mark กันเอามา ต่อกันแล้ว mark แล้วก็เอามาก๊อปลง mark กับตรงนี้นะว่าตรงนี้จุดเข้าคอด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลังเอามาชี้ด้านผิดเนี่ยชี้ด้านหลังนี่นะมันจะได้เข้ากัน เสร็จแล้วตรงเนี้ย ห่างไปสองเซนโอ้ผิดพลาดเยอะเลยเนี่ยไม่ได้ mark ให้ไม่ใช่สองเซนสี่เซนครึ่งจากกลางหน้าไปเซนครึ่งเริ่มเข้าปกนะเอาปลายปกตรงนี้เข้าไป นะ อ่าลูกค้า <laughs> ลูกค้าได้ pattern ไปแล้วรบกวนอ่าวัดเข้ามาเซนครึ่งแล้วก็เอาอันเนี้ยเอาอันเนี้ย มาทาบกันเนี้ยขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ mark มาเป็นจุดจุดเข้าคอไว้ เสร็จแล้วเอาเนี้ยมาก๊อปใส่นี้ไว้นะ จุดเป็นจุดเข้าคอ นะคะ อันนี้อันนี้แม่หม่องผิดแล้วแม่หม่องขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวต่อตัวต่อไป จะไม่ให้มันเป็นแบบนี้อีกนะ โอเค ต่อไป ชิ้นกระโปรงนะ ลืมบอกว่า ตรงเนี้ยที่ผ่านะมันสามารถเลื่อนได้ด้วยนี่แม่หม่องมาร์กรอยผ่าให้ตรงนี้ ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าชอบสูงขึ้นนะสูงขึ้นไปมันจะเห็นนะ ชอบสูงขึ้นไปอีกหน่อยก็ อ๋อเย็บย้ำอ่ะเย็บย้ำสูงขึ้นไปได้นะ ตามตามใจเราเลย นะคะ ตามนี้หรือใคร หรือใครอยากจะปิดไปเลยก็ได้ ก็ใช้อันนี้สันทบธรรมดาไม่ต้องใช้สามเนาะปิดไป แล้วก็เวลาตัดซับในเราก็ใช้ชิ้นเดียวกันอันนี้ตัดนะอ่าเราก็ปิด เราไม่อยากได้แหวก แต่ส่วนมากทุกคนก็จะอยากได้แหวกแหวกแหวกเนาะมันก็จะสวยดี ตามนี้นะคะ ตามนี้นะ อืม ขอบคุณสำหรับ ออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ อันนี้สามารถสั่งซื้อได้ สั่งทำได้แม่หม่องยังไม่มีสต็อกนะ เดี๋ยวทำรูปก่อนทำรูปก่อน ตัวนี้มีไซส์นางงามเด็กอกประมาณสามสิบเอ็ดนะแล้วก็ยาว ยาวจากเอวอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าสี่สิบแม่หม่องจำไม่ได้แล้ว นะมีมีไซส์นางงามเด็ก แล้วก็มีไซส์นางงามผู้ใหญ่นะนางงามผู้ใหญ่ก็จะเป็นอกสามสิบสี่นะความยาวจากเอวตรงนี้ลงมาก็ถึงตรงนี้ก็สี่สิบสามเนาะมีอยู่แค่สองไซส์ในตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้เนาะ ตอนนี้แม่หม่องไม่สะดวกที่จะแบบว่าขยายไซส์เพิ่มเนาะ เดี๋ยวถ้าไงถ้าขยายไม่เยอะมากมายเดี๋ยวเราทักมาคุยกัน มันจึงไม่มีในระบบตะกร้านะคะเพราะว่า เพราะว่า ตอนนี้แม่หม่องมีภารกิจเยอะนะ ก็เลยยังยังไม่สามารถ มาลุยตรงนี้เต็มที่ได้แต่สามารถสั่งซื้อได้นะคะเป็นการ ช่วยให้แม่หม่องมีรายได้ในขณะที่ปฏิบัติการ รับพิเศษณเวลานี้นะคะ ขอบคุณสำหรับออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะคะแล้วก็ออเดอร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ